อีตั้น ศักดิเดช ศศิประภา ลูกชายสุดหล่อของนักแสดงตัวแม่ หมิว ลลิตา ปัญโญภาสกำลังได้รับความสนใจอย่างล้นหลามในโลกโซเชียล หลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการในฐานะนายแบบ โดยลุคสุดอินเตอร์ที่เรียกได้ว่าหล่อทะลุเลนส์แบบไม่แพ้ดาราฝั่งฮอลลีวูด งานนี้หลายคนถึงกับต้องซูมรัวๆ เพราะนึกว่าเป็นศิลปินต่างประเทศซะอีก หนุ่มอีตั้นวัย 22 ปี เป็นลูกชายคนเล็กของหมิวลลิตา กับอดีตสามี ก้อง นรบดี ศศิประภา ซึ่งทั้งความสูงใหญ่จากฝั่งพ่อ และใบหน้าคมเข้มจากฝั่งแม่ ผสมกันได้อย่างลงตัว จนแฟนๆ พากันชมไม่ขาดปากว่า เขาเหมาะจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ แฟนๆ เคยได้เห็นอีตั้นในบทบาทบาริสต้าสุดอบอุ่น ที่ช่วยคุณแม่ดูแลร้านกาแฟ และโรงแรมเล็กๆ ริมทะเลที่ชะอำ บรรยากาศอบอุ่นจับใจ ชงกาแฟ เสิร์ฟขนม และยิ้มละลายใจให้ลูกค้าทุกคน จนกลายเป็นขวัญใจประจำร้าน ล่าสุด อีตั้นได้เฉิดฉายในวงการแฟชั่นมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบหรือเดินแบบ ที่โชว์ความมั่นใจและสไตล์ที่โดดเด่น จนหลายแบรนด์เริ่มจับตามอง โดยเฉพาะภาพแฟชั่นเซ็ตล่าสุดที่ถูกปล่อยออกมาในลุคหนุ่มอินเตอร์สุดเท่ทำให้ชื่อของอีตั้นถูกพูดถึงในวงกว้างมากขึ้น ทั้งในฐานะลูกดารา และนายแบบมาใหม่ไฟแรง ด้วยความสามารถและเสน่ห์ที่มีอยู่เต็มเปี่ยมทำให้หลายคนมั่นใจว่า อีตั้นกำลังจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงของวงการบันเทิงไทย ที่ไม่ใช่แค่หล่อ แต่ยังเต็มไปด้วยศักยภาพในทุกด้าน เตรียมติดตามได้เลยว่า เส้นทางของเขาต่อจากนี้จะปังขนาดไหน